ถึงแล้วครับ นี่ร้านพญานาค
ถ้าใครมารอกราบหลวงปู่ก็เชิญได้เลยนะคะ
นี่ ไฮไลท์แล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ พามาไหว้พระครับ วัดดอนใหญ่ครับผม นะครับเดี๋ยวผมพาไปไหว้พระแล้วก็ชมบรรยากาศรอบวัดครับ ปลาครับครับ มีเตาด้วยครับ ปลาครับครับผม วัดดอนใหญ่ ของแปดลำลูกกาปทุมธานีครับ
นะครับโดมของเรานะครับเราได้ร่วมทำบุญกับพระธาตุผู้ดินของที่ของ
วัดดอนใหญ่ครับผม
นะครับอย่างน้อยเราได้โมทนาบุญร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวพาไปไหว้พระแล้วก็
ถือว่าคณะศรัทธาบารมีก็จะ
ชมบรรยากาศครับผมเดี๋ยวจะพาไป
มีโอกาสที่จะเป็นบารมีกัน
ไหว้ วังพญานาคนะครับ
ท่านใดที่จะไปทัวร์บุญนะครับทัวร์บุญกองบุญวัดนะครับวัดตำรวจก็นานแล้วก็
ประมาณนี้ครับผม นะครับได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว
บุญสาม
เดี๋ยวไปไหว้พระกันครับ
ก็
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ภัตตาหาร
ถือว่าเรา
ชุดสังฆทาน ขอ ทุสามาเทวตา สาพพุทธานุภาเวนัสทธาโส นะโยม โยมท่านไหนที่ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะอยากจะไปลานบุญลานพญานาคก็นั่งรถลานอยู่ตรงหน้าโบสถ์ เรือ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ชุดสังฆทาน
อ่ะเรากล่าวอธิษฐานเอาว่าไม่ได้
ท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่ครับ
พอได้กองใหญ่แล้วเราก็เริ่มตามอีกรอบหนึ่งอธิษฐานดีอยู่ดีๆ นะครับเราทำ
ไปไหว้หลวงพ่อในโบสถ์กันครับผม อ่า รถ จะพาไปร้านพญานาคครับผม เดินทางครับ ถึงแล้วครับผมลานพญานาค ถึงแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆครับนี่รถมาส่งถึงแล้วครับ นะครับ ลานพญานาควัดดอนใหญ่ครับผม เป็นซุ้มประตูครับเดี๋ยวผม พาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ นู่นครับ ไปกันต่อครับผม นู่นครับจุดหมาย
ประกอบพิธีเป็น
ถึงแล้วครับ นี่วัดดอนใหญ่ครับผม
ขอพรจากทางด้านแม่หงค่ะ ก็ได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญดวงจิตขององค์หลวงปู่ เรากษัตริย์แล้วนะคะ ได้ไปทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญดวงจิต
นี่ครับ
นะคะวันเพ็ญเดือน เมษา
ยังสวยเลยครับ
ก็ขอเช่นอย่าง
วัดดอนใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากมา
เรื่องค่ะ
ชมความงาม ก็ แวะเข้ามาได้ครับผม ผมไฮไลท์ครับ
ต่อด้วยพิธีสงฆ์ค่ะ ถ้าใครจะมารอกราบหลวงปู่ก็เชิญได้เลยนะคะ
นี่
หลวงปู่ยินดีต้อนรับนะคะ
ไฮไลท์เลยครับผม
ตอนเช้านะคะเพราะว่าคาดว่านะคะคาดว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทั้งฝ่ายนะคะว่าหลวงปู่นั้น ถึงที่สุดในทางกาฬสินธุ์แล้วนะคะแล้วก็
ตอนนี้ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์สิสวยกว่านี้ครับผม สำหรับคลิปพามา ไหว้พระดอนใหญ่แล้วก็มาชมลาน พญานาควัดดอนใหญ่ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ไปพอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมจนจบครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม